ฉะนั้นถึงต้องมาเรียนรู้เรื่องปัญญาค่อนข้างมาก
ปัญญาอยู่ในฐานะสมาธิยังไง
ปัญญาอยู่ในฐานะสมาธิอย่างไรท่านนายถาม ใครตอบได้ไหม กามสกตาสมาธิฐิฌานสมาธิฐิ ปัญญาอยู่ในฐานะที่ชำระสมาธิเกื้อกูลสมาธิส่งเสริมสมาธิก็คือปัญญาไปรอบรู้วิธีการที่จะทำจิตให้เป็นสมาธิ ปัญญาไปรอบรู้ไปทำความเข้าใจเมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วจะให้สมาธินั้นน่ะตั้งมั่นและเจริญขึ้นได้อย่างไร ปัญญาที่ไปรอบรู้ในเรื่องของการว่าจะมนสิการใส่ใจในเรื่องอะไรที่จะทำให้สมาธิเกิดขึ้นมาได้ ในสมาธิแต่ละระดับที่จะเกิดขึ้นได้นะต้องมนสิการต้องใส่ใจอย่างไรเป็นต้น การที่เข้าไปรอบรู้รายละเอียดทั้งอารมณ์ของสมาธิทั้งองค์ประกอบของสมาธิ ว่าตัวสติตัวสมาธิทั้งหลายเหล่านี้มันเกื้อกูลกันอย่างไรเป็นสหชาตะกันยังไงเกิดพร้อมกันยังไงเป็นที่อาศัยกันอย่างไรที่จะทำให้สมาธินี้เกิดขึ้น การมนสิการการใส่ใจอย่างนี้สมาธิจะเกิดขึ้นได้เร็วได้ช้าอย่างไรและเหตุปัจจัยที่ทำให้สมาธิมันมันวิบัติและเสื่อมไปอย่างไรเนี่ยปัญญาเข้าไปดูรายละเอียด ทั้งตัวอารมณ์ทั้งตัวเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดสมาธิทั้งองค์ประกอบของสมาธิ นั่นแหละปัญญาอยู่ในฐานะที่ไปเป็นสมาธิในฐานะที่ไปยึดโยงเพื่อจะทำให้สมาธินั้นเกิดขึ้นเขาจึงเรียกว่าฌานสมาธิเข้าใจไหม <laughs> ยากเลย
อืมหมดเวลา
หมดเวลาแล้ว โอ้นี้